ผู้หญิงมันต้องฝึกผมมากกว่านะคะ นี่ชื่อช่างแต่งหน้านะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะแต่งหน้าอะไรให้ปู่คะ
แต่งหน้าอะไรก็ได้ค่ะ คุณจะเอาสีอะไรก็บอกคุณแม่ค้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำตามสบายให้เลยค่ะ
ถ้าเป็นช่างเขาไม่เรียกแม่ค้าลูกเขาจะเรียกช่างลูก
เดี๋ยวช่างนะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะเอาวันไหนนะคะ เดี๋ยวช่างจะทำเอาสีอะไรก็ได้ให้คุณนะคะ
เหรอคะไหนลองหวีผมให้ลูกค้าหน่อยคะ
อุ้ยของปู่ยังได้เพราะว่าปู่ผมเยอะ
ปู่ผมเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ก็เลยทำได้นี่ไง
อ๋ออันนี้ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ชื่อลาสมายค่ะ อายุ3 ขวบ 10 เดือนค่ะ
3 ขวบ 10 เดือนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะแนะนำร้านด้วยค่ะ
ชื่อสมายค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ3 ขวบ 10 เดือนค่ะ
เหรอแล้ววันนี้จะทำผมทรงไหนให้ปู่คะ
ทรงอะไรก็ได้ค่ะที่มันสวยๆค่ะ
อ๋อ ดูที่สวยไหม หวีหนวดให้ปู่ด้วยดิ หวีหนวดคิดสตังค์เพิ่มหรือเปล่าคะ
ร้านนี้นะคะตั้ง500,000 บาทค่ะ
อ๋อมี500กับ1,000 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็มีที่ร้านมีที่จอดรถไหมคะ
เยอะ มีสิคะ ที่จอดรถนะคะมี10 ชั้นเลยค่ะ
โอ้จอดรถ10 ชั้นเลย
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าจะจอดตรงไหน ก็เลือกได้เลยนะคะวันหลังก็มาร้านค้าสมัยอีกนะคะ เดี๋ยวคุ
คุณลูกค้า
ณช่าง คุณแม่คะ
<laughs>
จะทำให้ตามใจเลยนะคะ ว่าจะเอาทรงไหน
เหรอ
คุณลูกค้าไม่ต้องเลือกนะคะ
เออ
โอเคไหมคะ
โอเคครับเอางั้นเอา
ที่เก็บที่ผมอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวแม่ค้าไปตรงนู้นแล้วก็ไปเก็บนะคะ
เออเออ
เผื่อมีลูกค้าคนอื่นจะมาทำลูกค้าคนอื่น
ทำก่อน
ดูซิว่าคุณลูกค้าคนอื่นเขาจะเอาอันไหนนะคะ
อันนี้ทรงอะไรคะเนี่ย
ทรงอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องบอกค่ะ
อ๋อแล้วแต่
เป็นผู้ชายก็ต้องเอาแบบผู้ชายนะคะ แบบผู้ชายอย่างนี้คุณลูกค้าคะต้องทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็
อ๋อทำอย่างนี้อ๋อแล้วแต่ช่างจะทำให้ไม่ห้ามบอกช่างเหรอว่าจะเอาทรงอะไร
คุณลูกค้าคะห้ามเอาไปพิงค่ะ
เหรออ่าไม่พิงค่ะอ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันเติมไม่โดนตรงนี้นะคะ
อ่าค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ
อืม
เดี๋ยวคุณแม่คะใส่แป้งให้ก่อนด้วยนะคะปุ๊บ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 
ใส่แป้งเพื่ออะไรคะ
เพราะว่ามันจะได้ขาวไงคะ ใส่แป้งเยอะเลยนะคะ
อ๋อ
ถ้าของผู้ใหญ่อะค่ะ แป้งมันก็จะเยอะนะคะ ถ้าของเด็กแป้งมันก็จะมีข้างข้างในข้างเดียวนะคะ
อ๋อต้องใส่เยอะๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะของเด็กไม่ต้องเยอะค่ะ ของเด็กน้อยๆค่ะ
อ่า หวีให้หล่อๆเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้นิดนึงจะได้เหยียบ
อ๋อ
ต้องกดให้มันแบนๆด้วยนะคะ
ข้างนี้ล่ะคะ ต้องกดให้มันแบนๆด้วยเหรอโอ้โห
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากแล้วช่างสมายเรียนจบจากไหนมาคะเนี่ย
อ๋อจาก พิชยะค่ะ
โอ้โหพิชยะมันเป็นโรงเรียนสอนทำผมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคุณครูสอนหนูทำผมเรื่องอาลี channel ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอะไรเปล่าคะ
อ๋อเจ้าหญิงอะไรก็ได้ค่ะที่มันสวยๆค่ะ
สวยๆแล้วสมัยชอบเจ้าหญิงอะไรคะ
ผู้ชายนะคะก็แต่งเป็นเจ้าชายฮานค่ะหรือว่าเจ้าชายอะไรก็ได้ค่ะหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะหรือว่าคิตตับ อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เหรอ แล้วผู้หญิงนะครับเป็นเจ้าหญิง
ผู้หญิงเป็นเจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิงอะไรก็ได้ค่ะเจ้าหญิง
เจ้า
princess เจ้าหญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแล้วที่สมัยชอบใส่ชุดเจ้าหญิงอะไรคะ
อ๋อเจ้าหญิงหลายชุดเลยค่ะเจ้าหญิง princess เจ้าหญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เจ้าหญิงเยอะแล้วค่ะไม่มีตัวจะใส่เจ้าหญิงแล้วค่ะ
เหรอ
เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวก็ใส่ได้อีกค่ะมันใส่ได้อีกค่ะแค่เอาไปต่อเพื่อนก็ไปแซงเพื่อนได้ค่ะอันนี้มันเป็นชุดนะคะถ้าคนนะคะไปแซงเพื่อนไม่ได้ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนมากชุดเจ้าหญิงใครซื้อให้ช่างคะ
แม่ค่ะซื้อให้ช่างค่ะแม่หนูอะค่ะ
เหรอ
แต่วันเนี้ยไปโรงเรียนไม่ได้ใส่ชุดค่ะ วันอื่นนะคะเป็นวัน
เหรอ
บาวันอื่นนะคะเป็นวันอะไรอะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่วันอันที่มันเป็นที่มีขนมอะวันอะไรอะ
อ๋อวันปาร์ตี้
ไม่ใช่วัน
วันอะไร
ปาร์ตี้หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดคาบแล้ว
หมดคาบแล้วเหรอ
ใช่
วันเด็ก
ใช่ใช่ค่ะ
วันเด็กจะถึงนี่จะไปไหนคะ
อ๋อก็วันเด็กนะคะเขาก็จะให้ ใส่ชุดเจ้าหญิงไปค่ะ
อืม เหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวปู่ไปงานปาร์ตี้กับหนูหรือเปล่าปู่จะไปส่งหนูที่โรงเรียนแล้วก็อยู่กับหนูที่โรงเรียนไหมคุณครูเขาให้อยู่กับเด็กที่โรงเรียนนะคุณครูอ่ะ
วันเด็กปู่ถ่ายรายการไอ้นี่ไมค์ทองคำรอบชิงไงรอบชิง
อ๋อทำไมอะคะครู หนู ไม่อยากให้ปู่อ่ะ
ปู่ไปทำงานไงลูก
ปู่ไปโรงเรียนกับคุณแม่เพราะว่า
อืม
คุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่กับเด็กๆแล้วก็ตอบถ้าใครอะ ไม่อยากถึงโรงเรียนก็กลับบ้านเอ้ย ไม่รู้ว่าหนูต้องไปถามคุณครูว่าต้องอยู่โรงเรียนหรือว่า กลับบ้านไปอะไรก็ได้อย่างนี้หรือเปล่าหนูต้องไปถามคุณครู
อ๋อ
ไม่รู้ว่า <laughs> หนูไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อะไรคะ
ครูเขาต้องเอาหัวมาขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อต้องอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
หล่อไหมเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหหวีตั้งแต่คิ้วมาเลยเหรอคะ
<laughs> เฮ้ยทำไมปู่ยังสวยอยู่ไม่เห็นมีรอยตรงนี้เลยรอยอะ
<laughs> เออเออลอยปู่ยังสวยอยู่ปู่ยังหล่ออยู่
ใช่ค่ะ
อืมปู่แก่แล้วลูก
ไม่ปู่ยังรอ
จริงว่า
ปู่ว่าชอบพูดทะลึ่ง
ไอ้ที่แก่ทะลึ่งเรื่องไหนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนว่าช่างจะไปพักผ่อน
เรา ไม่ใช่ค่ะช่างอะค่ะต่อไปเก็บเหรียญเดี๋ยวมาต่อนะคะอย่าเพิ่งเก็บนะปู่ แล้วแป๊บนึง